ครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับลาว VIP หรือลาวรอบดึกนะครับจะออกทุกๆวันทุกๆคืนนะครับทุกๆคืนนะ 3 ทุ่มครึ่งทุกคืนทุกคืนนะช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกคืนทุกคืนเช่นเดียวกันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย อย่าลืมกดติดตามนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะดูเลยนะครับ2กับ3นะครับ2 3 5 6 7 8 9นะ2 3 5 6 7 8 9นะครับ3 5 5 3 3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 3 9 9 3 2 5 5 2 2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 3 3 2นะครับอ่ะจดเอาเลยครับทุกตัวทุกตัวนะครับครับประมาณนี้นะครับ2 3 2 3รูดวิ่งนะครับรูดกับวิ่งเด่นนะครับส่วนใครชอบ7กับ8ก็จัดไปนะ7กับ8 6 7 8ราวๆนี้แหละมันต้องมาตัวหนึ่งละ6 7 8แต่ว่ามันจะมาคู่กันกับ2กับ3หรือเปล่าเพราะนั้นแหละประมาณนี้นะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้นะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ อันนี้นะครับ โอเคนะครับตามนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีก็แล้วกันนะครับ แล้ววันนี้ก็ สวัสดีครับ